อย่างกรณีนี้เนี่ยกัมพูชา ระเบิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ลุกลามขึ้นไปเป็นว่าจะไปฟ้องศาลโลกเลย
ครับ
ข้ามหัว ความตกลงทวิภาคีข้ามหัวอาเซียนและข้ามหัวแม้กระทั่ง UN ไปสู่ศาลโลกเลย เป็นการกระทำที่ผิดปกติ
ครับ
เป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมชาติ เราต้องหาทางรู้ให้ได้ว่าอะไรคือเหตุปัจจัยในเรื่องนี้แม้กระทั่งเหตุปัจจัยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีสาระมากเช่นเป็นเรื่องของผู้มีอำนาจใหม่ในกัมพูชา
อืม ครับ
ซึ่งเพิ่งจะเปลี่ยนจากรุ่นพ่อมารุ่นลูกเนี่ยอยากจะโชว์ฟอร์มว่ากูก็เก่งเหมือนกันไม่อยู่ในเงาพ่ออะไรเงี้ยนะ
อืมอืมครับ ครับ
หรือว่าในเรื่องของได้อาวุธใหม่มาจากจีนอยากจะทดสอบดูชักจะเริ่มไม่ครั่นครามกับไทยซึ่งเขามักจะมีปมด้อยว่าเหนือกว่าเขา
ครับ
เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องที่ เราจะต้องหาข้อมูลต่อไปโดยเฉพาะมีคนประณามมันเยอะว่าเห็นไหมทักษิณกับฮุนเซนเป็นเพื่อนกัน
อืม
เสื้อแดงก็เคยว่าไปกัมพูชาเนี่ยไม่เห็นได้เรื่องอะไร
ครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นดาบสองคือหนึ่งเราเอาไว้ใช้ในสิ่งที่เราไม่ประกาศ
ครับอืม
เรื่องอะไรจะเอามาประกาศบอกคนโง่เลย ว่าเราคุยกับใครได้แต่คำถามก็คือว่าเราต้องรู้เหตุผลก่อนว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเขาทำโชว์หรือทำจริง
อือฮึ ครับ
หรือโกรธเรื่องอะไร
ครับ
เข้าใจผิดหรือเปล่า
อืม
ทั้งหมดนี้คือการกระทำธรรมดาของคนที่เป็นเพื่อนกันและเป็นเพื่อนบ้าน
เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของฮุนเซนครอบครัวชินวัตรความสัมพันธ์ตรงนี้ ช่วยสถานการณ์นี้ได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณออกมาบอกว่าคุยแล้วเคลียร์แล้วแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นพี่จักรภพเห็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้ฮะ
ตอนที่ นายกทักษิณออกมาตอนแรกเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์ไม่ได้ลุกลามต่อไปนะครับ เราถึงตั้งข้อสงสัยเป็นการส่วนตัวว่าทำไมตอนนั้นเรียบร้อยตอนนี้ไม่เรียบร้อย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างแค่วันสองวันนั้นนะฮะ
ครับครับ
เราก็มีทฤษฎีเยอะแยะแต่ว่าขออนุญาตไม่พูดถึงเพราะมันเอ่ยถึงประเทศอื่นด้วยในทางที่ไม่เป็นธรรมนะครับ
ครับ
แต่ในส่วนที่คือความสัมพันธ์ระหว่าง ตระกูลระหว่างคนเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ
อืม
ประโยชน์ก็คือว่าสามารถจะหาข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการได้
ครับ
ถ้าเรารู้จักกับ หลานทรัมป์เราจะใช้ประโยชน์ไหมล่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยมันใช้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่านำมาอยู่บนโต๊ะไม่ได้
ครับ
ว่าเราจะคุยกับ
อืม
สมมติว่ายกตัวอย่างสมมติจะคุยกับสมเด็จบุญราณีภรรยาคุณเซน หรือจะคุยกับ คุณมานาที่เป็นมือธุรกิจของครอบครัว
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราไม่ต้องไปบอกกับใคร
อืม
ว่าเรารู้จักเราคุยหรือไม่
อือฮึ
แต่เราใช้เป็นเหตุผลในการโทษครับใช้เป็นเครื่องมือในการหาข้อมูลและข้อเท็จจริงมาประกอบการตัดสินใจ
ครับ
แต่ในกรณีนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ยังไม่สามารถจะเจาะลึกได้จนถึงว่าอะไรคือเหตุจูงใจหรือ motivation ให้เกิดพฤติกรรมเช่นนี้
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่ ผมเองก็สงสัยในขณะที่มีเพื่อนฝูงอยู่ในกัมพูชาเยอะแล้วโทรศัพท์พูดคุย
ครับ มีไหมฮะมี
ทุกคนก็งงพอ
เหรอฮะอืม
ผมโทรคุยกับขออนุญาตไม่เอ่ยตำแหน่งแต่ใหญ่นะครับรัฐมนตรีความมั่นคงอะนะ
ครับ
สองสามคนเนี่ย ทุกคนงงหมดไม่เคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเหรอฮะอืม
นะและผมไม่คิดว่าเขาจะมาดัดจริตกับผมอะเพราะว่ามันสนิทกัน
ครับ อืม
ผมถามว่าที่คุยกันนี่คือนอกรอบนะผมอยากรู้จริงๆเพราะว่าผลประโยชน์ของกัมพูชาต้องไม่ใช่การรบกันใช่ไหม ผลประโยชน์คือการได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการใช่ไหม
ครับ
ไอ้สิ่งที่ต้องการคืออะไรอะ คือเหมือนกับคนไปวิ่งราวเนี่ยแล้วบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกกิน
ครับ
สงสารลูก
อือฮึ
ประเด็นคือสงสารลูกไม่ใช่เกี่ยวเรื่องวิ่งราวถูกไหม เพราะนั้นจะถามว่าวางแผนวิ่งราวได้ยังไงก็ไม่ต้องไปถามก็ถามเรื่องการช่วยลูกไปเลย
ครับ
จะได้รู้ว่ามูลเหตุคือเหตุขั้นต้นเนี่ย หรือสารตั้งต้นของเรื่องอยู่ตรงไหนซึ่งวันนี้ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วยังไม่รู้เลยนะ
ยังไม่รู้อ่ะครับ
ว่าเหตุ ตรงไหนยังไม่รู้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าคบกันมาคืออย่างนี้คือนายกทักษิณโดนเล่นทั้งสองทางตอนนี้อ๋อคบกันใช่ไหมเลยสวยเอ๋ ทำเป็นรบแพ้สู้กัมพูชาไม่ได้ทำเป็นเดินช้าๆเพื่อช่วยเขาใช่ไหมแต่อีกด้านหนึ่งบอกว่าอ้าวไหนสนิทกันไม่ไปคุยอ่ะ
อืมอืม
โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
อืมใช่ใช่
ก็เป็นว่า ประโยชน์ในความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีตรงที่ว่าเอาไว้สืบข้อมูลตอนนี้นะครับตอนนี้นะแต่ในอนาคตเนี่ย
ครับครับ
เราจะถามอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเอาละในเมื่อถามก็ตอบไปเลยแล้วกันจริงๆการทูตก็ต้องเก็บไว้ พอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งมีการปะทะกันแล้วจะต้องถามว่าทำยังไงจะถอยโดยไม่ต้องเสียหน้า ตรงไหนที่จะยอม
ครับ
นะฮะเพราะสุดท้ายเนี่ยการถอนกำลังทหารทุกครั้งในการรบเนี่ย คือภาวะที่ยากกว่าตอนรบกันทุกครั้งนะ
อ่าฮะ
ลองไปถามทหารที่มีประสบการณ์สิ
ครับ
หรือคนเล่นเกมอีสปอร์ตก็ได้ ยากที่สุดคือการถอยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่การรุก การถอยนี่ยากที่สุด ที่จะถอยโดยที่ไม่โดนตีกลับที่ไพร่พลจะไม่เสียกำลังใจที่จะไม่เกิดเหตุอะไรต่างๆนานากลับมา
อืม ครับ
ไอ้ความสัมพันธ์ส่วนมันมีประโยชน์ตอนถอย
อืมอืมอืม ซึ่งณขณะนี้ก็เชื่อว่าหลังบ้านคงมีการพูดคุยกัน ไหมฮะ
ครับก็เป็นความเชื่อที่ไม่เกิดจริง
อืม ความสัมพันธ์เสถียรภาพระหว่างรัฐบาลกับกองทัพครับพี่
ไม่มีปัญหาอะไรครับกองทัพก็มี ดุลยภาพที่ต้องหาเองอยู่แล้ว
ครับ
ยุ่งพออยู่แล้วกองทัพนะครับ เราก็คงไม่ไปเพิ่มปัญหาให้กองทัพเรายืนอยู่หลังกองทัพเต็มที่ประชาชนสนับสนุนกองทัพเต็มที่ แต่ก็ขอฝากบอกพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งครับอันนี้อาจจะสวนทางนิดหน่อยว่าจะโดนด่าไปด้วย
ครับ
ตำรวจเนี่ยถ้าเราเทียบกับตำรวจเนี่ยตำรวจมีสองแบบนะ หนึ่งตำรวจก็คือพวกที่ปล่อยให้เกิดอาชญากรรมขึ้นเยอะแล้วไปปราบให้ดูโชว์ให้ดูว่าปราบเก่งยิงเก่ง
อืม อืม
กล้ายิงหัวผู้ร้ายปรบมือกันเอาดอกไม้ไปให้
ครับ
กับตำรวจประเภทที่สองคือป้องกันเก่งจนไม่มีเหตุให้ต้องปราบ
ครับ
เพราะฉะนั้นทหารก็มีสองแบบเหมือนกัน บอกเอ้ยต้องรบแล้วทุกคนบอกสะใจเหลือเกินบริจาคของให้ ส่งเงินไปให้ อย่าลืมทหารกลุ่มแรกด้วยคือกลุ่มที่เสียสละปิดทองหลังพระไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นทั้งที่ตัวมีอาวุธอยู่ในมือ
อืม
คนที่มีอาวุธในมือแล้วเนี่ยสะกดกลั้นไม่ต้องใช้อาวุธนั้นเนี่ยคือสุดยอดคนกล้าหาญ
ครับ
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้